นางงามของเราเอามาแล้วก็เอามาขูดอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจะบอกว่าไม่ต้องขูดบอกมันกินไม่ได้ถ้าไม่ขูด เอา ก็แล้วแต่เธอขูดเองกินเองจ้ะขูดให้มันจอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็จะมาทำอันนั้นนะคะ นี่นะคะนางงามมาตัดของฉันนะคะทุกคน จอยเหมิดพี่น้อง อันนี้ที่เก็บมาเด้อ มาได้ขนาดนี้เอาเอาเลยค่ะมันเดือดแล้วใส่เลยค่ะ ก็ใส่ น้ำปลาใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะนางงามนะคะของเรา วันนี้จะไม่สอนแล้วนะคะวันนี้จะให้ทำเองนะท่านผู้ชมค่ะ จะได้กินบ่มันนี่เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะ <laughs> อุตส่าห์ล้างนั่งกับเซ็ตจนว่าพี่น้องเอา ต้องต้มก่อนถ้าไม่งั้นมันจะสุกช้าเนาะ เอาละพี่น้องขอคิดว่ามันนางงามเสร็จแล้วตักเลยค่ะ เทคเลยนะคะ นี่ค่ะ ลวกให้มันพอนุ่มๆเนาะจะได้มันจะได้ไม่แข็งกระด้าง เวลารับประทานนะจ๊ะท่านผู้ชม วันนี้คุณครูจะไม่สอนนะคะคุณครูจะให้ทำเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นกำลังใจให้นางว่านางเฮ็ดกินได้บ่ขอเสียอาศัยกินในนางดอกมื้อนี้พี่น้องจ๋านะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนผัดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่สีสัน เอามาล้างออกมันก็สะอาดน่ากินนะเนาะ พี่น้องจ้ะมาดูกันจ้ะ โอเคได้แล้วนะท่านผู้ชมค่ะตอนแรกเราจะใส่อะไรก่อนคะ คุณครูจะไม่สอนแล้วนะคะ How many tablespoon คะ
A little bit there.
ใส่น้อยหลายเอาเหลือแต่เธอ พี่น้อง <laughs> จะได้กินบ่มันนี้เอา จัดไปค่ะเร็วๆ ผัดให้หอมนะคะ เอาคน คนนะคะอยู่ จะได้กินบ่มันนี้ เดี๋ยวเราให้หอมแล้วมาดูกันนะคะท่านผู้ชมค่ะจะได้หรือเปล่า สเมลกูหรือยังคะ จะได้กินพอมันนี้ สเมลกูดแล้วก็ใส่อยากจะใส่ ผัดอะไรเนี่ยอันนี้พอพอแล้ว ฉันจะไม่บอกแล้วจะมันจะไหม้หมดแล้วเนี่ยเธอเร็ว
เร็ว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 
ๆอันนี้นางงามจะกินแบบว่าอะไรนะคะ จะกินสูตรสูตรใครสูตรมันนางจะกินแบบ ไม่ไม่ใส่แค่หมูนะคะเออไม่ไม่ใส่แค่กุ้งนะคะจะมีอ่าซีฟู้ดนะคะ จากนั้นนางก็จะใส่ นางก็จะใส่ซอสเทลงไปโหลดเธอจะจะมาโรยหลายใช่ไหมแต่พิธีรีต้องหลายเธอ เบิ่งโอ้ฉันว่าแต่เท่เหมือนเราไงนายเนาะนี่พี่น้องมึงตอนอัน ตอนอีหยังก็ตอนอันปลาหมึกนางนางงามก็ผัดนะคะ And put the red one first, I think. Put the red one, take the red one inside เลยไม่ว่าสิบ่บอกได้เนี่ยใส่สีในจักหน่อยเอาเอาใส่น้ำในจักหน่อยอืมพี่น้องไปจะได้ไปแต่แสบบ่ฝีมือนางงามอ้าวมันสุกแล้วล่ะผักมันสุกแล้วพอแล้วใส่ลงไปอันนั้นหยังเธอนั่นนะ
It's a lot of water inside, huh?
It's okay ใส่ลงไปโหลดนางว่ามันมีน้ำหลายว่าซั่นปาดมันคือหลายแต่บัดที่นี่ <laughs> เอาใส่เครื่องปรุงลงไป How many tablespoon
Tablespoon?
อื ม
Coffee spoon.
Not coffee spoon ดอก table spoon อันคือบ่เอาอันช้อนมาตรงเอียนนี่นะช้อนหอยนางรมด้วยจ้ะพอแล้วมันสิเค็มพอปาดมันสิมาใส่หลายแต่บัดที่นี่ใส่น้ำปลาลงไปเบิ่งนางเทน้ำปลานางคือเทจังสันพอแล้วพอแล้วมันสิเค็มก็ว่ากูสิบ่บอกนะคนเฮาแหมอาคนค่ะคนคนให้มันแซ่บๆนะคะเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเบิ่งอันอันหน่อไม้ฝรั่งก็ไปตัดจอยๆหมดอันที่เก็บมานั่นน่ะบอกว่าอย่าตัดอย่าตัดวันนั้นถ้าไม่ตัดนางกินไม่มันติดแข้วนางนางว่าจังซี่นะพี่น้องอ้าวพอแล้วล่ะซิมึง taste สิอร่อยไหม taste from this นี่เอา taste โอ๊ยตก taste เอา taste water สิมันเปรี้ยวมันหวานมันส้มมันเค็มอะไรยังไงแซ่บบอ
Mm. Good.
อ่ะกูดเตี๋ย
Mm.
กูดกระเทลงมาพ่อแล้วล่ะมันสุกแล้วมันเสียอันนั้นโพดอ่ะเทเทเลยค่ะมาเร็วๆคันบอกอย่างนี้ก็จะให้บอกสองเถื่ออีนางงามเนี่ยมาเด้อพี่น้องมากินกันนางงามเด้อนี่เด้อจะแสบบอมาเด้อจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันนะเดี๋ยวมันจะมันจะแซ่บหรือไม่แซ่บ อืม ป้าขันหลายป้านี่สิกินหมดบ่ค่ะท่านผู้ชมขาพี่น้อง ตอนตอนอันนี้ตอนนี้นั่งตอนตอนปลาหมึกนาง อืมน่าอร่อยมากเลยมาโชว์ซิ มาโชว์ท่านผู้ชมซิ หน้าตาเป็นยังไง นี่ มาเด้อพี่น้องนี่มากินกันนางงามมันจะแซ่บบ่ มันจะแซ่บอยู่ติ อ่ะเดี๋ยวมากินกันเด้อ